เทคนิคค่ะยิ้มยังไงนะคะ ให้เหมือนดาราค่ะ หลาย ๆ คนค่ะไม่รู้ค่ะ ว่าดาราทุกคนเนี่ยเขามี pattern ในการยิ้มเหมือนกันทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณหมอเอมี่จะมาเล่าให้ฟังค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ดาราทุกคนเนี่ยก่อนยิ้มเขาต้องมีความมั่นใจในตัวเองค่ะ ว่าเขาเนี่ยแบบสวยเนาะยิ้มแล้วเนี่ยต้องสะกดสายตาทุกคนค่ะ เพราะว่าต่อให้เรารู้วิธีข้อ สอง กับข้อสามเนี่ยแต่ถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยก็บอกเลยว่าผลลัพธ์อาจจะออกมาไม่ดีนะคะ และสองค่ะ วิธีการยิ้มแบบดารานะคะ เราจะต้องยิ้มค่ะ ให้ริมฝีปากล่างนะคะ curve ไปตามปลายฟันบนประมาณนี้นะคะ พอหลาย ๆ คนค่ะบางทีมีฟันสวยนะคะ แต่กลับยิ้มแบบนี้ค่ะ คือเห็นฟันล่างมันเหมือนกับการแยกเขี้ยวแบบนี้ค่ะ ก็จะไม่สวยนะคะ และที่สองค่ะ การยิ้มให้เห็นบริเวณเหงือกน้อยๆนะคะ ไม่เห็นเยอะจนเกินไป แล้วก็ไม่คลุมตัวฟันเยอะจนเกินไปค่ะ แบบนี้ค่ะ นะคะ แบบนี้ค่ะจะเป็นรอยยิ้มที่สวยนะคะ ลองสังเกตดาราหรือพรีเซนเตอร์ทุกๆคนเลยค่ะ รอยยิ้มจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆมาได้เลยค่ะ คุณหมอเอมเฉพาะทางด้านจัดฟันค่ะ